สวัสดีค่ะ พบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกนะคะที่ ที่สองเมื่อกี้ พี อี ที่หนึ่งแต่ไม่ได้พูดนะคะ นี่ค่ะจะพามาดูลูกค้าอาจะพามาดูรถมาดูลูกค้าด้วยนะ จะพามาดูรถนะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอฟ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อีซูซุนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่เอาสาวเอาใจสาวกวัยรุ่นนะคะ แถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้ากันไปเลยค่ะ จัดทรงเบาๆ จัดทรงสวยๆนะคะ อยากได้โหลดเตี้ยโหลดต่ำเท่าไหร่นะคะ แจ้งเราได้เลยนะ เราแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้านี่ไม่ใช่ว่ามีแค่ปีใหม่ๆนะคะ ปี สองพันสิบ เราก็มีค่ะ ใครเป็นสาวกอีซูซุนะคะโหติดต่อเซลล์ได้เลย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เป็นไฟข้าวหลามตัดนะคะ สีขาวเกียร์ออโต้นะ เออรถครอบครัวราคาเบาๆก็มีค่ะ นี่เลย โตโยต้าอินโนวาค่ะลูกค้า นี่มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่อยู่ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะหนองจอกกรุงเทพค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นโตโยต้า Fortuner นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ลูกค้า ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้ามาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันตัว ที อาร์ ดี นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็นป้ายกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับนะคะโปรโมชั่นดีๆค่ะ ลูกค้าฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดโอนน้ำมันเต็มถังค่ะ ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีด้วยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จองรถแค่ หนึ่งพัน บาทค่ะ บอกได้เลยว่าจองรถ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่านไม่ได้ แล้วคืนมัดจำเต็มจำนวนค่ะ อันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาดูรถก่อน มาได้เลยนะคะ นี่ร้านเราอยู่หนองจอกกรุงเทพอย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสี่ประตูนะสี่คูณสี่ค่ะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ลูกค้าอัปเดตสต็อกคร่าวๆให้ลูกค้านะคะนะ นี่ Ford Ranger เราก็มีนะจ๊ะ Ford Ranger สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ สวยงามค่ะดุดันดุเดือดนะคะ ลูกค้า ใครที่อยากได้รถที่แบบสีสันสดใสนะ สีแดง ไม่ควรพลาดค่ะกับ Ford Ranger คันนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า ค่ะ มิว เอ็กซ์ ค่ะ รถครอบครัวนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สีขาวมุกค่ะ สวยงามนะคะ และประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าร้านเราอยู่กรุงเทพหนองจอกค่ะ นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถต่างๆนะคะ สอบถามปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการออกรถนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ